ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงดีราศีกุมภ์นะคะดวงของชาวราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นี้จะเป็นยังไงบ้างมาเช็คกันเลยนะคะมามาเริ่มกันที่เรื่องดีๆของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก่อนนะคะ ชาวราศีกุมภ์คะดูท่าทางเดือนนี้คุณจะมีเรื่องของการได้มี เวลาส่วนตัวของคุณนะมากเป็นพิเศษนะคะหรือว่าบางทีคุณอาจจะเรียกว่าหาพื้นที่นะคะสำหรับความสงบนะคะความสงบในจิตใจของตัวเองนะคะในการคิดในการวางแผนอะไรหลายๆอย่างนะแต่ใดๆก็ดีไม่ว่าคุณจะพยายามเก็บตัวขนาดไหนนะแต่ ดูเหมือนเสน่ห์ของชาวราศีกุมนะคะจะเข้าไปเตะตาใครต่อใครหลายคนเลยทีเดียวนะขนาดคุณคิดว่าคุณ introvert แล้วนะช่วงนี้ก็ยังมีคนอุตส่าห์มาเออ <laughs> เคาะประตูหน้าบ้านเรียกคุณนะคะหรือว่ามาชวนคุณคุยมาทักหาคุณอยู่เรื่อยๆนะ มีออร่ามากเป็นพิเศษนะคะสวยมากเป็นพิเศษด้วยถ้าใครที่ มีเรื่องของการนัดหมอทำศัลยกรรมทำสวยอะไรใดๆเดือนนี้นะออกมาสวยสมใจอยากเลยเชียวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะเริ่มมีข่าวดีอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะคะจากจิตใจที่มันแบบฝ่อๆแฟบๆหรือว่าเริ่มหรือว่าไม่ค่อยมีกำลังใจอะไรมาก่อนหน้านี้ช่วงเดือนมีนาคมคุณจะได้ข่าวดีนะคะได้โอกาสดีๆอะไรมาบางอย่างนะคะที่คุณจะต้อง action นะคะในทันทีเพราะว่าเรื่องของระยะเวลาอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มันไม่คอยท่านะคะโอกาสคุณอาจจะมานะแต่ว่ามันมันต้องใช้ความรวดเร็วนะคะในการไขว่คว้านิดนึงนะคะ อ่ะนี่เป็นเรื่องดีๆของคุณนะคะใครที่ทำงานในในเรื่องของงานที่เป็นความคิดสร้างสรรค์งานจินตนาการนะคะช่วงนี้เวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะคะไอเดียคุณฟุ้งกระจายมากๆนะคะได้มาเยอะก็จดๆเอาไว้บ้างนะคะไม่งั้นมันก็คิดไปเรื่อยๆมันไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะ มาต่อกันสำหรับเรื่องของดวงดาวบนฟ้านะคะชาวราศีกุมนะคะตอนนี้ดาวอังคารเขาเริ่มเดินหน้าแล้วนะคะเดินหน้าอยู่ในราศีมิถุนนะคะซึ่งเป็นภพปุตตะของคุณดาวอังคารเองเนี่ยนะคะเขาเดิมทีเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนเรื่องของภพสหัชชะนะคะแล้วก็ภพกัมมะของคุณนะคะดังนั้นเมื่อดาวอังคารเดินหน้าในภพปุตตะจึงหมายความว่าการงานอะไรต่างๆนะคะที่คุณกำลังจะ วางแผนว่าจะเริ่มต้นนะคะหรือว่าง้างมาตั้งนานแล้วนะคะจะมีโอกาสได้เริ่มต้นผลักดันมันอย่างเต็มที่นะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็ จะมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงอาจจะต้องใช้เรื่องของการเจรจาสื่อสารต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะพยายามรัดกุมกับเรื่องของคำพูดเรื่องของข้อความเอกสารสัญญาอะไรต่างๆเอาไว้ให้มากๆหน่อย เพราะไม่งั้นนะคะ ข้อความอะไรต่างๆ มันอาจจะรัดตัวเรานะคะ หรือว่าก่อให้เกิดเรื่องของความขัดแย้งกันทีหลังได้นะ แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะมากนะคะ มีนาคมเนี่ยสำหรับการ kick off การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ พลังคุณเริ่มกลับมา ความคิดความหวังอะไรต่างๆ คุณก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ก็เดินหน้าเหมือนกันนะ แต่เดินแล้วก็เดินหน้าอยู่ในภพพันธุด้วย เดิมทีพฤหัสนะคะ เป็นทั้งเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เรือนโชคลาภ ดังนั้นนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ เรื่องที่ปังสุดๆของคุณในเดือนนี้ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภและการเงินด้วยนะคะ มีโอกาสว่าคุณอาจจะได้ได้บ้านได้รถนะคะ มีการซื้อบ้านใหม่หอถอยรถใหม่นะคะ หรือว่าได้ทรัพย์สินได้เงินทองนะคะ เหล่านี้นะคะมาจากครอบครัวได้นะคะอ่ะเรียกว่าโชคดีค่อนข้างเฮงค่อนข้างปังเลยนะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้เนี่ยดาวศุกร์อะนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกดาวหนึ่งนะเขากำลังเดินถอยหลังอยู่ในภพกดุมภะนะคะ บางทีอาจจะมีรายได้บางส่วนของคุณนะคะ ที่มันลดน้อยถอยลงไปบ้างนะคะ หรือแปลอีกอย่างได้นะคะว่าคุณอาจจะต้องกลับไปดีลกับคนเก่าๆ คนในอดีตเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองผลประโยชน์นะคะ บางคนนะก็อาจจะมีแฟนเก่า คนคุยเก่า คนเคยทำงานด้วยกัน คนเก่าๆนะคะ กลับเข้ามาตามหาเรา กลับเข้ามาชวนเราไปทำนู่นทำนี่ไปลงทุนนะคะ หรือว่าบางคนก็ไม่ได้ชวนลงทุนนะคะ ภพกดุมภะมันมีอีกความหมายหนึ่งนะคะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องบนเตียงได้ด้วยนะคะ บางทีอาจจะมีคนคุยเก่า คนหรือว่าแฟนเก่านะ กลับมาชวนเตาะๆคุณไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไปคิดเอาเองนะคะ อ่ะสำหรับเรื่องของดวงดาวบนฟ้าในช่วงเดือนมีนาคมก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องของไพ่ทาโร่นะคะ สิบสองภพสิบสองเรือนนะคะ เขาจะให้รายละเอียดอะไรคุณบ้างได้อีกมาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวใบแรกนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ คุณได้ไพ่ห้าถ้วย ดูเหมือนเดือนนี้นะคะ มันมีอะไรสมหวังก็หลายส่วนนะ แต่ส่วนที่ผิดหวังอ่ะก็มีด้วยเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของตัวคุณเองนะคะ แล้วดูเหมือนคุณจะให้อภัยตัวเองได้ยากเหลือเกินนะคะ คุณให้อภัยคนอื่นได้ง่ายมากเลย แต่กับตัวเองเนี่ยคุณให้อภัยยากมากนะคะ บางทีคุณก็ก้าวไม่พ้นหรือไม่สามารถ move on จากความผิดพลาดในอดีตของตัวเองได้นะ หลายครั้งเลยก็จะรู้สึกจิตตกหรือว่าจิตใจมันเศร้าหมองซึมเศร้าได้นะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ ได้ไพ่แปดไม้เท้าการเงินนะคะ ช่องทางการเงินขยายตัวมากขึ้น คุณอาจจะไปเพิ่มช่องทางการเงินอื่นๆ มีอาชีพที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรของคุณไปนะคะ พยายามจัดระเบียบเรื่องของการเงินนิดนึง มีโอกาสมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือรถราต่างๆได้ด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ของสังคมเพื่อนฝูงนะคะ ไพ่สี่ถ้วย คุณอาจจะรู้สึกว่าเพื่อน เพื่อนร่วมงาน หรือว่าพี่น้องบางคนคนใกล้ตัวคุณเนี่ย บางทีก็เอาใจยากนะคะ ทำอะไรให้ก็ไม่เอานะ หรือว่าถามว่าจะเอาอะไรก็ไม่ยอมบอกเนี่ย คุณจะอยู่ในสังคมคนที่น่ารำคาญพวกนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool อ่าชาวราศีกุมคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่นะ เดินทางไปนู่นมานี่เที่ยวบ้างหาเงินบ้างของคุณตลอดทั้งเรียกว่าทั้งเดือนเลยทีเดียวนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีได้อาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ เด็กแรกคลอดเด็กเกิดใหม่ ญาติพี่น้องเราอาจจะเพิ่งคลอดลูกอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะ ใครมีลูกหลานบริวารนะคะ หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีป่วยบ่อยนะ ลูกน้องหรือว่าบริวารของคุณทำงานกับคุณอย่างไม่ค่อยมีความสุขนักนะ เหมือนเขากำลังแบบแค่ทำงานอดทนไปวันๆเนี่ยเขาไม่ได้แฮปปี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะกำลังมองหาลู่ทางใหม่ๆ หรือหางานใหม่ให้ตัวเองอยู่ด้วยเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไปไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่สี่ดาบ ชาวราศีกุมอาจจะมีบางช่วงที่ป่วยๆอยู่บ้างเหมือนกันนะคะแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายนะคะ จุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของค่าอยู่ค่ายาค่าหมออยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ โอเค มาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะ คุณได้ไพ่สามไม้เท้า ชาวราศีกุมค่ะ คนโสดนะ คนโสดคุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการไปเล่นแอปนู้นแอปนี้นะคะ หรือว่ามีการคุยนะคะ กับคนทางไกล คนที่เราไม่รู้จัก คนทางออนไลน์ได้นะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าคุณอาจจะไม่ค่อยพอใจในคู่ของตัวเองสักเท่าไหร่ อาจจะมีการเปิดโอกาสนะคะนะ เปิดโอกาสให้คนอื่นๆ เปิดโอกาสให้แบบโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ นี่คือพฤติกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นฝั่งคุณ หรือว่าเปิดพฤติกรรมที่เกิดขึ้นฝั่งแฟนคุณก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยๆอยู่นะคะ ดูเหมือนว่านี่เป็นความสัมพันธ์ชนิดที่มันยังไม่ลงตัวเต็มที่นะคะ เขาก็ยังไม่ได้ปักใจที่คุณ หรือคุณเองก็ยังไม่ได้ปักใจที่จะ ต่อความยาวสาวความยืดอะไรกับเขานะคะ คือเหมือนก็คุยไปแล้วมันก็แบบ Open Relationship แบบนะคะ ก็ยังเปิดโอกาสให้โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้อยู่นะคะ ต่อมาไพ่ในภพมรณะนะคะ คุณได้ไพ่ Page of Pentacles นะคะ ราศีกุมค่ะ ป่วยนิดหน่อยแหละไม่มีอะไรมากนะคะ ไพ่ใบนี้มันไม่ใช่ไพ่ที่ไม่ ไม่ดีนักในเรื่องของสุขภาพนะ มันยังคงโอเคนะคะ อาจจะมีแบบเจ็บไข้ได้ป่วยแบบเจ็บคอ ปวดบ่าปวดไหล่นะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์แบบนัดหมอบ้าง เจาะเลือดบ้าง ทำฟันบ้างในช่วงนี้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุภานะคะ คุณได้ไพ่ The Justice นะคะ ชาวราศีกุมค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณติดปัญหาอะไรใดๆ ไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้รับความยุติธรรมในหน้าที่การงานนะคะ คุณสามารถคุยกับผู้ใหญ่หรือว่าขอให้แบบทางผู้ใหญ่เนี่ย ลงมาช่วยตัดสิน ลงมาช่วยดูแลคุณตรงนี้ได้นะคะ ท่านจะลงมาดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะ ให้คำแนะนำหรือว่าให้การตัดสินนะคะ อย่างเป็นธรรมนะคะ ต่อมาในเรื่องของในเรื่องของการงานนะคะ จะเดินเหน่อทำไม ในเรื่องของการงานนะคะ คุณได้ไพ่แปดเหรียญนะคะ ชาวราศีกุมคนที่ทำงานประจำก็ยังคงทำงานของคุณต่อไปนะคะ การงานออกจะซ้ำซากนิดนึงนะ แต่ว่าถามว่า มันจะออกจากงานนี้ไปเริ่มต้นงานใหม่ไหมคุณก็คงยังไม่นะคะ เพราะว่างานนี้ก็ดูน่าจะเป็นงานที่ทำเงินให้คุณได้ดีนะคะ อาจจะมีเบื่อบ้างอะไรบ้าง หรือว่าแบบปวดเนื้อปวดตัวนะคะออฟฟิศซินโดรมบ้างนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่เรื่องของโชคลาภคุณได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ชาวราศีกุมโชคลาภเหรอ โชคลาภพอมีจากครอบครัวอย่างที่อ่านไปจากตอนต้นแล้วนะคะ อาจจะซื้อลงซื้ออาจจะแบบซื้อลงซื้อเลขซื้อสลากนะคะ ตามอายุวันเกิดอะไรใดๆตามเลขคนในครอบครัวหรือว่าเลขที่บ้านทะเบียนรถก็ได้นะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่สิบไม้เท้า ชาวราศีกุม ช่วงนี้งานคุณยุ่ง งานคุณเยอะด้วย ภาระต่างๆ จุกจิก มีธุระแทบจะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ จัดสรรเวลาดีๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ย คือไพ่อะมันกำลังเตือนว่าถ้าหากว่าคุณจัดสรรเวลาไม่ดีหรือว่าอุ้ยไม่ได้จดธุระไม่ได้จดการงานเอาไว้ให้แบบ list ไว้นะ คุณอาจจะมีการหลงลืมการงานบางอย่าง หรือว่าทำไม่ทันอะจนคุณเดือดร้อนเสียหายได้นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกุมในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี กันมาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมานิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรใดๆนะคะ มาเมาส์มอยกันได้ข้างล่างนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย